นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธะ เรื่องของธนัญชานิพราม มัชฌิมนิกาย เล่มที่13ข้อที่672มีในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับ อยู่ณพระวิหารเวรุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต ในเขตพระนครราชคฤห์ สมัยนั้นแล ท่านพระสารีบุตร เที่ยวจาริกไปในทักขินาคีรีชนบท พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ ครานั้นภิกษุรูปหนึ่ง จำพรรษาอยู่ในนครราชคฤห์ ได้เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร ได้ปราศัยพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว ก็นั่งณ ที่ควรข้างหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร ได้ถามภิกษุรูปนั้นว่า ท่านผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคไม่ทรงประชวร ยังทรงพระกำลังดีอยู่หรือ ภิกษุรูปนั้นกราบเรียนว่า พระผู้มีพระภาคไม่ทรงประชวร และยังทรงมีพระกำลังดีอยู่ท่านพระสารีบุตร ท่านผู้มีอายุ ก็หมู่ภิกษุไม่ป่วยไข้ และยังมีกำลังดีอยู่อย่างนั้นหรือ ท่านพระสารีบุตรแม้หมู่ภิกษุก็ไม่ป่วยไข้และยังมีกำลังดีอยู่ ท่านผู้มีอายุ แล้วธนัญชานิพรามผู้อยู่ใกล้ประตูตันทุละปาละ ในพระนครราชคฤห์นั้น เขาไม่ป่วยไข้ และยังมีกำลังดีอยู่อย่างนั้นหรือ ท่านพระสารีบุตร แม้ธนัญชานิพรามก็ไม่ป่วยไข้ และยังมีกำลังดีอยู่ ท่านผู้มีอายุ ก็ธนัญชานิพราม ยังเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่อย่างนั้นหรือ ท่านพระสารีบุตร ข้อนี้มีแต่ที่ไหนธนัญชานิพรามของเราจะไม่ประมาท เขาอาศัยพระราชาเที่ยวปล้นพวกพราหมณ์และคหบดี อาศัยพวกพราหมณ์และคหบดีปล้นพระราชา ภรรยาของเขาผู้มีศรัทธา ซึ่งนำมาจากสกุลที่มีศรัทธา ก็ทำกาละคือตายเสียแล้ว เขาได้หญิงอื่นมาเป็นภรรยาหาศรัทธาไม่ได้ เขานำมาจากสกุลที่ไม่มีศรัทธา ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้เป็นข่าวร้ายจริง ที่ธนัญชานิพราหมณ์เป็นผู้ประมาท ทำไฉนหนอ เราจะพึงได้พบกับธนัญชานิพราหมณ์เป็นบางครั้งบางคราว จะได้เจรจาปราศัยกันสักหน่อยหนึ่ง กระนั้นท่านพระสารีบุตร พักอยู่ในทักขินาคิรีชนบทตามสมควรแล้ว จึงหลีกจาริกไปทางพระนครราชคฤห์ เที่ยวจาริกไปโดยลำดับ ก็ในสมัยนั้น ท่านพระสารีบุตร ถึงแล้วที่พระวิหารเวรุวันใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้นในเวลาเช้า ถือบาตรและจีวร เข้าไปยังนครราชคฤห์ สมัยนั้นธนัญชานิพราหมณ์ ใช้คนให้รีดนมโค อยู่ในคอกโคภายนอกพระนคร ท่านพระสารีบุตรเที่ยวบิณฑบาตในพระนครราชคฤห์ ภายหลังเวลาภัต กลับจากบิณฑบาตแล้ว ก็เข้าไปหาธนัญชานิพราหมณ์ถึงที่อยู่ธนัญชานิพราหมณ์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรกำลังมาแต่ไกล จึงได้เข้าไปหาท่าน และกล่าวว่า ท่านพระสารีบุตรนิมนต์ดื่มน้ำนมสดทางนี้ก่อนเถิด ท่านยังมีเวลาฉันอาหาร ท่านพระสารีบุตร อย่าเลยพราหมณ์ วันนี้ฉันทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจะพักกลางวันที่โคนไม้ต้นโน้น ท่านพึงมาในที่นั้นธนัญชานิพราหมณ์ได้รับคำท่านพระสารีบุตรแล้ว ครั้นพราหมณ์นั้นได้บริโภคอาหารเวลาเช้าเสร็จแล้ว จึงได้เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร ปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้ว จึงนั่งณที่ควรข้างหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรจึงได้ถามธนัญชานิพราหมณ์ว่า ท่านธนัญชานิพราหมณ์ ท่านยังเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่อย่างนั้นหรือธนัญชานิพราหมณ์ได้ตอบว่า ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร ที่ไหนข้าพเจ้าจะไม่ประมาท ข้าพเจ้าต้องเลี้ยงมารดาบิดา ต้องเลี้ยงบุตรและภรรยา ต้องเลี้ยงพวกทาสกรรมกรคนรับใช้ ต้องทำกิจสำหรับมิตรและอมาตย์แก่มิตรและอมาตย์ ต้องทำกิจสำหรับญาติสายโลหิต แก่ญาติสายโลหิต ต้องทำกิจสำหรับแขกแก่แขก ต้องทำบุญที่ควรทำแต่พวกชนที่ตายไปแล้ว ต้องทำการบวงสรวงแก่พวกเทวดา ต้องทำราชการให้แก่หลวง แม้กายนี้ก็ต้องบำรุงให้อิ่มหนำต้องให้เจริญ ท่านพระสารีบุตร ธนัญชานิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ประพฤติไม่ชอบประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาหรือบิดา ก็นายนิรยาบาล จะพึงฉุดกล้าเขาผู้นั้นที่ไปถึงนรกแล้ว เพราะเหตุแห่งการประพฤติไม่ชอบธรรมและประพฤติผิดธรรม เขาจะพึงได้ตามความปรารถนาหรือว่า เราเป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดา ขอนายนิรยาบาลอย่าพึงฉุดคร่าเรา ลงไปในนรกเลย หรือมารดาบิดาของผู้นั้น จะพึงได้ตามปรารถนาว่า ก็ผู้นี้เป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งเราทั้งหลาย ขอนายนิรยาบาลอย่าพึงฉุดคร่าเขาไปลงนรกเลย ตอนนั้นจานิปราม ข้อนั้นจะไม่เป็นเช่นนั้นท่านพระสารีบุตร ที่แท้ถึงผู้นั้นจะคร่ำครวญมากเท่าไร นายนิรยาบาลก็จะพึงโยนลงในนรกจนได้ ท่านธนัญชานิพราม ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ถ้าเป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรม เพราะเหตุแห่งบุตรหรือภรรยา ก็ถ้านายนิรยาบาล จะพึงฉุดคร่าเขาไปลงนรกเพราะเหตุแห่งการประพฤติผิดนั้น เขาจะพึงได้ตามความปรารถนาหรือไม่หนอว่า ก็เราประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรและภรรยา ขอนายนิรยาบาลอย่าพึงฉุดคร่าเราลงไปในนรกเลย ก็หรือว่า บุตรหรือภรรยาของบุคคลผู้นั้น จะพึงได้ตามปรารถนาอย่างนี้หรือว่า ท่านนายนิรยาบาล ผู้นี้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งเรา ขอท่านอย่าพึงฉุดคร่าเขาไปลงนรกเลย ตนัญจนิปราม ข้อนั้นจะไม่เป็นเช่นนั้นท่านพระสารีบุตร ที่แท้ถึงผู้นั้นจะคร่ำครวญมากเพียงไร นายนิรยาบาลก็จะพึงโยนลงนรกจนได้ ท่านธนัญจานิพราม ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรม เพราะเหตุแห่งทาสกรรมกรและคนรับใช้ ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งมิตรและอมาตย์ ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งญาติสาโลหิต ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งแขกที่มาทั้งหลาย ประพฤติผิดธรรม เพราะเหตุแห่งบุคคล ที่ทำกาละล่วงไปแล้วคือบุรพชน ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งเทวดา หรือประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งพระราชา หรือประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกายเพราะเหตุแห่งการทำนุบำรุงกาย ก็ถ้าเขาประพฤติผิดเพราะเหตุนั้นๆ และนายนิรบาล จะพึงฉุดคร่าเขาผู้ไปยังนรกอยู่เพราะเหตุแห่งการประพฤติไม่ชอบนั้น เขาจะพึงได้ตามปรารถนาอย่างนี้หรือหนอว่า ก็ข้าพเจ้าประพฤติผิดธรรมประพฤติไม่ชอบธรรม เพราะเหตุแห่งทาสกรรมกรและคนรับใช้ เพราะเหตุแห่งมิตรอมาตย์เพราะเหตุแห่งญาติสาโลหิต เพราะเหตุแห่งแขกที่มา เพราะเหตุแห่งบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเพราะเหตุแห่งเทวดาเพราะเหตุแห่งพระราชาเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกาย ขอนายนิรยาบาลอย่าพึงฉุดคร่าเราไปลงนรกเลย ก็หรือว่าชนเหล่าอื่นนั้น ได้แก่บุตรภรยา ได้แก่ทาสกรรมกรหรือคนรับใช้ ได้แก่มิตรอมาตย์ ญาติสาโรหิต พวกแขกที่มา หรือบุรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเทวดา หรือพระราชา หรือกายนั้น จะพึงได้ตามปรารถนาอย่างนี้หรือว่า ก็ผู้นี้ประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งเรา ขอนายนริบาลอย่าพึงฉุดคร่าเขาไปลงนรกเลย ท่านพระสารีบุตรข้อนั้นไม่ใช่เช่นนั้น ที่แท้ถึงผู้นั้นจะคร่ำครวญมากเพียงใด นายนริบาลก็จะพึงโยนเขาลงนรกจนได้ ท่านอัญชานิพราม ก็ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร บุคคลผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดา กับบุคคลผู้ประพฤติชอบธรรมประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดา อันไหนจะประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร ผู้ที่ประพฤติผิดธรรมไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดาไม่ประเสริฐเลย ส่วนผู้ประพฤติชอบธรรมประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดานั้นประเสริฐกว่า ด้วยว่าการประพฤติชอบธรรมและถูกธรรมนั้น ประเสริฐกว่าการประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรม ท่านอัญชานิพราม การงานอย่างอื่นที่มีเหตุประกอบด้วยเป็นธรรม เป็นเครื่องให้บุคคลอาจเลี้ยงมารดาบิดาได้ ไม่ต้องทำกรรมอันลามก และให้ปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นบุญได้มีอยู่ ธนัญชานิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร บุคคลผู้ประพฤติไม่ชอบธรรม ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรและภรรยา กับบุคคลผู้ประพฤติชอบธรรมประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรและภรรยานั้น อันไหนจะประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร บุคคลผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรและภรรยานั้นไม่ประเสริฐ ส่วนบุคคลที่ประพฤติชอบธรรมและถูกธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรและภรรยานั้นประเสริฐกว่า ด้วยว่าการประพฤติชอบธรรมและถูกธรรมนั้น ประเสริฐกว่าการประพฤติผิดธรรมไม่ชอบธรรม ท่านธนัญชานิพราหมณ์ การงานอย่างอื่นที่มีเหตุประกอบด้วยธรรม เป็นเครื่องให้บุคคล อาจเลี้ยงบุตรและภริยาได้ ไม่ต้องทำกรรมอันลามก และให้ปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นบุญได้นั้นมีอยู่ ท่านธนัญชานิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร ก็ถ้าบุคคล ผู้ประพฤติผิดธรรมไม่ชอบธรรม เพราะเหตุแห่งพวกทาสกรรมกร เพราะเหตุแห่งมิตรอมาตย์ เพราะเหตุแห่งญาติสาโลหิต เพราะเหตุแห่งแขกที่มาแล้ว เพราะเหตุแห่งบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะเหตุแห่งเทวดา เพราะเหตุแห่งพระราชา หรือเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกายทำนุบำรุงกาย กับบุคคลผู้ประพฤติชอบธรรม ประพฤติถูกธรรม เพราะเหตุแห่งพวกทาสกรรมกรและคนรับใช้ ประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งมิตรอมาตย์ ประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งญาติสาโลหิต ประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งแขกที่มา เพราะเหตุแห่งบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเพราะเหตุแห่งเทวดาเพราะเหตุแห่งพระราชา และเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกายนั้น ข้างไหนจะประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร บุคคลผู้ประพฤติ ถูกธรรมประพฤติชอบธรรมนั้น เพราะเหตุแห่งทาสกรรมกรและคนรับใช้ เพราะเหตุแห่งมิตรอมาตย์เป็นต้น ประเสริฐกว่าบุคคลที่ประพฤติผิดธรรมประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งทาสกรรมกรและคนรับใช้เป็นต้น โดยว่าการประพฤติชอบธรรมและถูกธรรม ประเสริฐกว่าการประพฤติไม่ชอบธรรมและประพฤติผิดธรรม ธนัญชานิพราหมณ์ การงานอย่างอื่นที่มีเหตุประกอบด้วยธรรม เป็นเครื่องให้บุคคล อาจเลี้ยงพวกทาสกรรมกรและคนรับใช้ การกระทำที่ถูกทำ ที่เป็นเครื่องให้บุคคล ทำกรณียกิจแก่มิตรและอมาตย์ได้ก็มีอยู่ การกระทำ ที่ประกอบด้วยธรรม ที่จะเป็นกิจทำให้เลี้ยงญาติตีสายโลหิต ให้กรณียกิจแก่แขกที่มา ให้กรณียกิจแก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วแก่เทวดาแก่พระราชา แก่การเลี้ยงกายทำนุบำรุงกายได้ ไม่ต้องทำกรรมอันลามก และให้ปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นบุญได้นั้นก็มีอยู่ ครั้นนั้นแลธนัญชานิพราหมณ์ชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านพระสารีบุตร ลุกจากอาสนะหลีกไปแล้ว ก็ในสมัยต่อมาธนัญชานิพราหมณ์เป็นผู้อาพาธ ได้รับทุกข์หนัก ได้เรียกบุคคลหนึ่งมาแล้ว บอกว่า เธอจงมาเถิด เธอจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายบังคมด้วยเสียงกล้าวตามคำของเราว่าธนัญชานิพราหมณ์ ป่วยอาพาธได้รับทุกข์หนัก ขอเธอจงไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาค และจงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ไหว้ที่เท้าของท่านแล้ว บอกท่านว่าธนัญชานิพราหมณ์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก และจงเรียนถามท่านอย่างนี้ว่า ขอโอกาสท่านพระสารีบุตรจงอาศัยความอนุเคราะห์เข้าไปยังนิเวศของธนัญชานิพราหมณ์เถิด บุรุษนั้นรับคำของธนัญชานิพราหมณ์แล้ว ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลข่าวนั้น ได้เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรแจ้งข่าวนั้น ท่านพระสารีบุตรรับนิมนต์แล้วด้วยดุษฎียภาพ ลำดับนั้น ท่านพระสารีบุตร นุ่งสบงถือบาตรและจีวร ไปยังนิเวศของธนัญชานิพราหมณ์ นั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้ ได้ถามธนัญชานิพราหมณ์ว่า ท่านธนัญชานิ ท่านยังพอทนได้หรือ พอจะยังชีวิตให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาค่อยถอยลงไม่เจริญขึ้นหรือ อาการปรากฏค่อยคลายไม่ทวีขึ้นอย่างนั้นหรือ ธนัญชานิพราหมณ์กราบเรียนว่า ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร ข้าพเจ้าทนไม่ไหวจะยังชีวิตให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพเจ้ากล้ายิ่งนักเจริญขึ้นไม่ถอยลงเลย ปรากฏอาการทวียิ่งขึ้น ไม่ลดถอย ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร เปรียบเหมือนมีบุรุษที่มีกำลังเอาเหล็กแหลมคมกดศีรษะของข้าพเจ้าฉันใดก็ฉันนั้น ลมเสียดแทงศีรษะกล้ายิ่งนัก ข้าพเจ้าทนไม่ไหวจะยังชีวิตให้เป็นไปไม่ได้ มีแต่เจริญขึ้นไม่ถอยลงเลย เปรียบเหมือนคนมีกำลัง เอาเชือกที่เขม็งมัดรัดศีรษะไว้ฉันนั้น เปรียบเหมือนกับคนฆ่าโค หรือลูกมือของเขา เอามีดสำหรับเฉือนเนื้อโคเฉือนเนื้อพื้นท้องของข้าพเจ้าฉันใดก็ฉันนั้น เปรียบเหมือนกับคนมีกำลังสองคน ช่วยกันจับคนที่มีกำลังน้อยกว่าที่แขนข้างละคน ย่างรมไว้เหนือหลุมฐานเพลิงอันร้อนระอุ ในกายของข้าพเจ้าก็ร้อนเหมือนกัน ข้าพเจ้าทนไม่ไหวจะยังชีวิตให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพเจ้ากล้ายิ่งนัก ทวีขึ้นไม่ถอยลงเลยธนัญชานิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร นรกกับกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ข้างไหนจะดีกว่ากัน กำเนิดสัตว์เดรัจฉานดีกว่านรกท่านพระสารีบุตรธนัญชานิพราหมณ์ ก็แล้วกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน กับเปรตวิสัยอันไหนจะดีกว่ากัน เปรตวิสัยดีกว่ากำเนิดเดรัจฉานท่านพระสารีบุตรธนัญชานิพราหมณ์ ก็แล้วเปรตวิสัยกับมนุษย์ อันไหนจะดีกว่ากัน มนุษย์ดีกว่าเปรตวิสัยท่านพระสารีบุตรธนัญชนิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร มนุษย์กับเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกา อันไหนจะดีกว่ากัน ก็เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาดีกว่ามนุษย์ ท่านธนัญชนิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร ก็เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา กับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ข้อไหนจะดีกว่ากัน เทวดาชั้นดาวดึงส์ดีกว่าชั้นจาตุมหาราชิกาท่านพระสารีบุตรธนัญชนิพราหมณ์ ก็แล้วเทวดาชั้นดาวดึงส์กับเทวดาชั้นยามา ข้อไหนจะดีกว่ากัน ก็เทวดาชั้นยามา ดีกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ท่านพระสารีบุตรธนัญชนิพราหมณ์ ก็แล้วเทวดาชั้นยามา กับเทวดาชั้นดุสิต อย่างไหนจะดีกว่ากัน เทวดาชั้นดุสิต ย่อมดีกว่าเทวดาชั้นยามาท่านพระสารีบุตร ธนัญชานิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร ก็แล้วเทวดาชั้นดุสิต กับเทวดาชั้นนิมมานรดี ข้างไหนจะดีกว่ากัน เทวดาชั้นนิมมานรดี ดีกว่าเทวดาชั้นดุสิตธนัญชานิพราหมณ์ ก็เทวดาชั้นนิมมานรดี กับเทวดาชั้นปรินิมิตตสวัสดี ข้อไหนจะดีกว่ากัน ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร เทวดาชั้นปรินิมิตตสวัสดี ดีกว่าเทวดาชั้นนิมมานรดี ท่านธนัญชานิพราหมณ์ ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร เทวดาชั้นปรินิมิตตสวัสดีกับพรหมโลก ข้อไหนจะดีกว่ากัน ท่านพระสารีบุตร ท่านกล่าวว่าพรหมโลก ท่านกล่าวว่าพรหมโลกอย่างนั้นหรือ ครานั้น ท่านพระสารีบุตร มีความดำริขึ้นว่า พราหมณ์เหล่านี้น้อมใจไปในพรหมโลก ถ้ากระไร เราพึงแสดงธรรมเพื่อความเป็นสหายกับพรหมแก่ธนัญชานิพราหมณ์เถิด ดังนี้แล้ว ก็จึงกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าธนัญชานิ เราจะแสดงทางเพื่อความเป็นสหายกับพรหม ท่านจงฟัง จงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ก็เมื่อธนัญชานิ รับคำท่านพระสารีบุตรแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวว่าธนัญชานิ ก็ทางเพื่อความเป็นสหายกับพรหมเป็นอย่างไรเล่า คือเมื่อบุคคล มีใจประกอบไปด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีเวรไม่มีประมาณไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวา เบื้องหลัง เบื้องซ้าย เบื้องบนและเบื้องล่าง ทั่วทุกทางเสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ แม้ข้อนี้ก็เป็นทางเพื่อความเป็นสหายกับพรหมธนัญชานี้ ข้ออื่นยังมีอีก คือบุคคล มีใจประกอบไปด้วยกรุณา มุทิตา และอุเบกขา อันเป็นจิตกว้างขวางไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีเวรไม่มีประมาณไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวา เบื้องหลัง เบื้องซ้าย เบื้องบนและเบื้องล่าง ทั่วทุกทางเสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ นี่แหละเป็นทางเพื่อความเป็นสหายกับพรหม ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร ถ้าเช่นนั้น ขอท่านพระสารีบุตร กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยว่าธนัญชานิพราหมณ์ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอถวายบังคมณพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว ครานั้น พระสารีบุตรได้ประดิษฐานธนัญชานิพราหมณ์ ไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ในเมื่อยังมีกิจ ที่จะทำให้ยิ่งขึ้น แต่ได้ลุกจากอาสนะหลีไปแล้ว ทันใดนั้น เมื่อท่านพระสารีบุตรหลีไปได้ไม่นานธนัญชานิพราหมณ์ก็ทำกาละคือตาย แล้วไปบังเกิดยังพรหมโลก ครั้นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรนี้ ได้ประดิษฐานธนัญชานิพราหมณ์ ไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ในเมื่อยังมีกิจ ที่จะพึงทำให้ยิ่งขึ้นได้ ก็ลุกจากอาสนะหลีกไป ครานั้น ท่านพระสารีบุตร ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธนัญชานิพราหมณ์ป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก เขาฝากถวายบังคมที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว สารีบุตร ทำไมเธอจึงประดิษฐานธนัญชานิพราหมณ์ ไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ในเมื่อมีกิจ อันจะพึงทำให้ยิ่งขึ้นไปได้ แล้วลุกจากอาสนะหลีกไปเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์มีความคิดเห็นอย่างนี้ว่า พราหมณ์เหล่านี้ น้อมใจไปในพรหมโลก ถ้ากระไร เราพึงแสดงทางเพื่อความเป็นสหายกับพรหม แก่ธนัญชานิพราหมณ์เถิดพระเจ้าข้า สารีบุตรธนัญชานิพราหมณ์ทำกาละไปเกิดในพรหมโลกแล้ว ดังนี้แหละธนัญชานิสูตรจบ ฟังธรรมคำพุทธะ